สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวพรรษ เทียนทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้หนูจะมาทำเมนูพุดดิ้งไมโลกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ 1. นมรสจืด 2. ผงวุ้น และ 3. ไมโล เทนมรสจืดลงไป 1 กล่อง พอเทเสร็จแล้วใส่ผงวุ้น 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันและพักผงวุ้น 10 นาที เทไมโลลงไป 1 ซอง พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ นำไปต้มน้ำสัก 3 นาที พอต้มเสร็จนำไปแช่ตู้เย็นสัก 1 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นจนกว่าวุ้นของเราจะเซ็ตตัว พอเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน